สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วมื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะนี่สิกินข้าวตั่วนี่
ผัดผัก
อันใดเวลาพอดีเนาะครับเนาะ
พะโล้
ครับ กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
แล้วเอิ้นไก่ตะกอง นี่ผัดผัก
ผักผัก ผักหยังล่ะผักคะน้า
พะโล้ คะน้า
ใส่หมู
ใส่หมูอร่อยแซ่บ
พะโล้ไข่ขาหมู
นี่ขาหมู
ครับ
อาอูหน่อไม้
หมูหน่อไม้ครับ
น้ำจิ้มขาหมู
น้ำจิ้ม ขาหมู
จ้ะ
ต้มต้มขาหมูบ่
ต้มขาหมูค่ะ
โอ้สุดยอดเนาะมื้อนี้มีหมูเนาะ
แม่ หมูมีแต่หมูกับหมูเลย
มีแต่หมูกับหมูเนาะ
จ้ะมี
หมูกับผัก
มีอูหน่อไม้น้อยเดียว
อ่า <laughs> อูหน่อไม้ก็เป็นผักล่ะครับ
นี่แม่มากินเนื้อหมูอูหน่อไม้โอ้แซ่บ
ครับเสิร์ฟแซ่บคุณแม่
แม่นแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อกินแซ่บแซ่บกินแซ่บน้ำกันเด้อมื้อนี้มีแต่กับข้าวสวยเลย
ครับ <laughs> เออ ครับ เอาคุณแม่
หืมว่า
ช่วงนี้เวลานี้เนาะครับเนาะ
อืมเอาไปบ่ได้
ไปไสมาไสบ่ได้
อืมกินก่อน
ก็ เบิ่งแต่คุณแม่กินข้าวนี่ล่ะ
เบิ่งอยู่นี่ล่ะบ่แล้วแล้วเพียง
เออ
บ้านเก่าเวลาเดิม
เอ้ยเนาะ จักสิเอาหยังมาฝากพี่น้อง
อืม
<laughs>
บ้านเก่าเวลาเดิม
เออเอา
อืมแซ่บอีหลีมามั้ง
เบิ่งเพิ่นกินก็บ่น่าเกลียดดอก <laughs> คนสวยกิน <laughs>
ไปกินกินน้ำใดเนาะ
กินจั่งใดก็น่ารัก <laughs> กินไปฟังเพลงไปเนาะครับ โอ้ย มีความสุขเนาะคุณแม่เนาะ
มีความสุขนะ
อืม
เพ่งกับเพ่งอย่าฟ้องอ่ะ
อ่าเสียอย่างเดียวว่าออกข้างนอกบ่ได้เนาะครับเนาะ
อืม
ทนเอา อ่า ทนไประยะหนึ่ง
อยู่บ้านนี่หลายเดือนแล้วเด้อยู่แต่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังทำมาหากินหยังค้าขายก็บ่ได้เฮ็ด
ครับอะฮะ
จะซื้อเงินจะใส่มาซื้อแจกมากินนักหนาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ไปตลาดก็ย่องเนาะ
อืม ข้าวซื้อพอแล้ว
<laughs> ว่างไหนคนหลายๆก็บ่กล้าไป <laughs> โอ้ยให้ระมัดระวังอะเนาะคุณแม่เนาะ
ข้าวซื้อพอแล้ว
โรคภัยมันหลายเนาะ
แม่ มันใช่ร้านแม่
บ่โดนดอก
บ่โดนหรอกรัฐบาลเพิ่นก็
เออเพิ่นก็นั่นอยู่ เพิ่นก็พยายามอยู่
อืมแรงแข็ง
ครับ พยายามหาวัคซีนดีๆนั่นล่ะครับ มาให้เนาะครับเนาะ
มาให้พี่น้อง
เออ เพิ่นก็หามาสองปีแล้วล่ะ
ไปที่ไหนล่ะ
<laughs> บ่ทันได้พออยู่ <laughs> บ่
ให้พ่ออยู่บ่ ห่วยทำไมพ่อ
<laughs>
ป้าพ่อเด้อ
เห็นได้ข่าวว่าทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็
ป้า เพิ่นบริจาคมาบ่คือจังได
อ่าให้ทาน โอ๊ยบริจาคเนาะเออในทานมันน่าเกลียดนะ
ให้ให้ทานเป็นบริจาคเว้าอืม
เออบริจาคเนาะบริจาค
อืม
ว่ามันสิบ่คือกันว่าเงินบริจาคกับให้ทาน <laughs>
บริจาคกับให้ทานคือกันนี่แหล
เออเอาเอา
อืม
ขอบคุณทางรัฐบาลของ อ่า ประเทศสหรัฐเพิ่นเนาะทุกๆประเทศน่ะเพิ่นคันเพิ่นให้ทานมาโอ้นคันเพิ่นบริจาคมา <laughs> นั่นเห็นบ่ปากมันนี่
ได้เด้อ
<laughs> เออเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆนี่
แต่ว่าให้ท่านก็บริจาคก็คือกันเด้อ
ที่นี่แหละ อันใดก่อน
ให้ท่านก็บริจาคก็คือกันเด้อ
เออก็คือกันนี่คือจั่งว่าแต่มันหลงปากอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันเดียวอันเดียวกัน
อืมๆเนาะ
แม่น
ประเทศไทยก็อืมจักสิว่าจั่งใดเนาะ
อืม
อ่าก็ที่ว่ายากจนก็แม่นอยู่เพราะว่าช่วงนี้บ่มีงานทำเนาะครับเนาะ
เฮ็ด เนี่ย
เอออยู่ครับ
กำลังได้ได้บัตรได้บัตรอันนั้น
แต่ลิแต่ลิตนแต่ผู้เพิ่น ไอ้นั่นเนาะ ผู้เพิ่นบ่มีอยากมีกินนะ
แม่น
ตอนนี้เบิ่งข่าวนะครับ ทางชัยภูมิเพิ่นก็มีรับสมัครแล้วเด้อครับเด้อมีรับสมัครแล้วก็ไปสอบเด้อครับเด้อได้บัตรขอทาน
คุมื้อนี้มันต้องมีบัตรเด้ขอทานก็ได้
อันนี้บ่แม่นบอกขึ้นลอยๆครับ เรื่องจริงทางจังหวัดชัยภูมิ <laughs> ผู้ใดอยากเอ่อมีบัตรขอทานก็ไปสอบ
ทำงานได้ทำงานน่ะได้ทำงาน
<laughs> สืบไปสืบมาทางจังหวัดอุบลเพราะว่า มีมาโดนแล้วเด้ล่ะ อืม การคัดเลือกการอ่า นี่ล่ะ ไปสอบถามเนาะ
ขอทานก็มีมีงานมีงานงานงานสำคัญเลยนะงานบ่ต้องหนัก
เออ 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 ว่าผู้ใดสิสมควรสิได้บัตรขอทานจังซี้นะ
อืม
<laughs> บัตรขอทานไปแล้วตำรวจก็บ่จับว่าซั่น
อืม
อ่าคันตำรวจไล่จับควักออกมาให้เพิ่นเบิ่งเลยบัตรขอทาน <laughs> เนาะครับเนาะ เอ้ามากินข้าวคือเว้าหยังนี่
จ้าแล้วเราบอก
<laughs> เอาส่ำนี้ล่ะคุณแม่
จ้า
เว้าเบิดมื้อบ่จบเด้
แม่
ครับๆมื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ
จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ต้องฟ้าวไปตั่ว <laughs> เดี๋ยวเลยเถิด